จ๊ะเอ๋ทุกคนและนี่คือสติกเกอร์ Patiiz V2 ลายใหม่แสนซนมากกว่าเดิม มีหลายท่ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้กำมันแล้วนะ ราคามันมี 35 บาทได้ไปกดเล่นตั้ง40 ตัว รอช้าอยู่ใหญ่ซื้อเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหมือนกันไม่ใช่เหมือนกันงงเว้ย
skip เลย skip เลย skip เลย
เลยเลยแล้วเป็น skip ที่พี่เอกทำไม
พี่โหวตพี่เอกเลย
ไม่อยากเป็นมดเป็นทำไมเนี่ย
เป็นมด
มีมด
กลางคืนไม่คุยนะกลางคืนไม่คุย
น้องก้าอยู่แคมป์ค่ะก็เลยเสียงเบา
สืบ
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายไหมครับ
ง่วงนอนอยู่เลยพี่อยากนอน
สบายครับสบายสบาย
ครับมีคนมาดูแลด้วยครับผม
ข้างบ้านเขาทำอะไรไม่รู้ฮะเสียงดัง
ใช่ข้างบ้านคุณฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ
ฝั่งขวาครับผม
ฝั่งขวาพี่เบิร์ดครับทำอะไรเสียงดังครับผมพี่เบิร์ด
ผมออกมาสอดแนมครับผม
ทำอะไรที่ไหนครับพอบอกได้ไหมครับ
ผมเห็นสีแดงกับสีฟ้าออกไปไหนก็ไม่รู้อะครับ
นี่
ฮะ
ไปไหนนะ
เห็นเป็นสีเลยเหรอพี่เบิร์ดเอาง่ายๆอันนี้คือเรื่องที่ผมอะไปบ้านน้องพีมา
ถือว่าสารภาพ
พี่มาทำอะไรอ่ะพี่
พีแต่น้องพีก็คือยืนยันความบริสุทธิ์ผมได้ว่าน้องพีไม่เกิดอะไรขึ้น
ถูกพี่เอกพี่คือคนคนนั้นเหรอ
ผมคือคนคนนั้นเองครับ ผมคือคนไปกระตุกผ้าห่มน้องพี
แล้วพี่โปเต้แล้วพี่ไปไหนมา
พี่โปเต้ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าพี่โปเต้อยู่แต่ที่นี่เพื่อปกป้องบ้าน
อ้าวแล้วป่าเบิร์ดเห็นใครอ่ะป่าเบิร์ดเห็น
สอบถาม
สองสีนี่
สองสีใช่
เมื่อคืนไม่ช็อกเมื่อคืนปากกาเมจิก
เอาวะ
น้องกายไหนมาสารภาพ
ผมสารภาพเลยได้ไหมถ้างั้น
ได้เลย
ได้
ไปบ้านพี่เอกมาแต่ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะอันนี้บอกก่อนไปบ้านแบบไปเที่ยวเฉยๆครับ
ผมเมื่อคืนผมไปส่องบ้านกายมาแต่เห็นพี่เบสวิ่งออกจากบ้านกายมา
เอ้าแล้วเข้ามาทำอะไรบ้านผม
กายพูดความจริงนะเนี่ยพอดีพี่ไปกลิ่นกายไว้อะแล้วพี่กลิ่นอุยไปบ้านพี่เอกอะเนี่ยอันนี้กายพูดความจริงนะเนี่ย
ส่องกล้องหาก้าไอ้ก้าเป็น
แล้วโหวตผมทำไมผมไม่ใช่คนไม่ดีพี่
tracker สีเขียวกับ bomber สีแดง
เฮ้ยไอ้ก้า
ของจริงอันนี้คือของจริง
เฮ้ยแต่คนอื่นมี tracker แล้วแสดงว่าก้าไม่น่าใช่แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เบสอาจจะเป็นบ้าก็ได้นะ
เฮ้ยแต่พี่ทายกายถูกนะ
เอางี้ยังไม่มีใครตาย skip ก่อนนะ
อันนี้พี่เบสแบบว่าเชื่อผมนะอันนี้
ใช่ใช่พี่จำไซส์ตีนกายได้
ถูกต้อง
สมุรังสังกรังสุงเร็ว
หน้าคุณคิดมาก
อยู่กันครบเลยเหรอ
อุ้ยชี้
ไอเดี๋ยวเอฟทำอะไร
ไอ้อย่านะ
ไอ้เกม
ชี้พี่เอก
เฮ้ยฮะ
ทำไมอะชี้แล้วไงต่อเอฟ
ผมเจอว่าพี่เอกเป็น tracker สีแดง
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เพียเป็นบ้าพี่เอกเป็นคนดีจริง
ใช่พี่เอกเป็นคนดี เพราะว่าแค่พูดไม่ได้แต่ว่าพี่เอกเป็นคนดีแล้วพี่เอกไม่ใช่สิ่งที่พี่เอกพูด
ที่เราชี้
แสดงว่าเอฟมันเมา
แสดงว่าเอฟแปลกๆแล้วอันเนี้ย
มี tracker 3คนเลยเหรอน้องก้าน้องเอฟแล้วก็น้องเบส
ระวังตัวไว้ข้างบ้านนั่นแหละ
เมื่อคืนมีคนเอายาดมมาป้าย
เมื่อคืนไม่มีอะไรนะน้อง
โอเคพี่
ไม่มี
ไอ้มีเอ้ยใครวะ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม
ไอ้ก้าหรือพี่เอกอะเอา
ไม่คือเมื่อคืนน่ะพี่เอาแอมโมเนีย
เอามันนมเอามัน
เนียพี่เอาแอมโมเนียไปลมพี่เบิร์ดมาเมื่อคืน
เออใช่ใช่ใช่
โอเคทุกคนไม่ต้องฟังข้อมูลจากผมแล้วผมหลอน
ทำไมอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
น้องบีไปไหนมา
จากข้อมูลที่ผมทราบมานะกับที่ผมรู้ของไอ้ก้าเนี่ยผมว่าแม่งไม่ตรงกันหรอกพี่แปลกๆ
เดี๋ยว
แต่ที่พี่ชี้
รู้ได้เลยว่าผมบ้า
มันยังไม่มีคนตายอ่ะพี่
บอกได้ว่าพี่เอกไม่ใช่
พูดยากอ่ะ
แล้วกายดูได้ไงอ่ะ
เออแล้วกายรู้ได้ไง
ผมเป็นโลแบบเดียวที่น้องพีกล่าวอ้างแต่ผมไม่รู้ว่าผมหรือน้องพีที่เป็นบ้าตอนนี้
แต่ผมมารู้แล้วว่าผมบ้าเพราะว่า
โอเค
ก้าเนี่ย
เป็นไร
จริง
ถ้าว่าผมเป็นของจริง
ผมว่าคนชี้ก็แปลกๆแล้ว
เออผมว่าแปลกๆนะ
ฝากพี่มาเยี่ยมบ้านผมหน่อย
แปลกอย่างหนึ่งตรงที่หมูไม่มีสีเขียวนะพี่
เออว่ะ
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 skip ผม skip พี่อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
แต่ถ้าสีเหลืองนี่มันจะเป็นตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะ
ตะกี้เปิดตะกี้ยังไม่มีใครตายเลยเออกลับบ้านนอนกันดีกว่าว่ะ ไม่ไหวแล้วคืนนี้ดูซีรีส์
ไปเชือดกายหน่อย
หลอนนี่แหละ
เดี๋ยวทำอะไรกันนะพี่
เอ้ย
ถังสีพัดหมดนี่หว่าป้ายได้แค่ทีเดียวลืมเวลาพัดอยู่บ้านเนียนเนียนกริบ
เอ๊ะ
แล้วไปจริง
มีคนตื่นสาย
แล้วไปฆ่า
อ้าวแล้วเป็นสนิทเขียวพี่เอก
แสดงว่าพี่เอก
ไม่ใช่
พี่เอกโลมันพูดออกมาแล้วนะ
ไม่
ผมขอเท่เลย
ไป
ผมสแกนพี่เอกแฮกเกอร์สีแดงจริงอย่างที่พี่บอก
มึงหลอนไม่ใช่หรอ
ไม่กูไม่หลอนแล้วไอ้เหี้ยน่าจะของจริงน่าจะของจริง
เลย
กูขอร้อง
จะเป็นหมูแดงและชื่อแดงอีกเหรอ
ไม่
เดี๋ยวขอพูดอะไรอย่าง
กู
ไปชุบกายมาเมื่อคืนน่ะกูไปบ้านกาย
เอ้ยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
จริง
ผมไปส่องบ้านกายมาพี่ไปบ้านกายมา
กูแยกร่างไม่ได้กูไป
พี่เอกไปบ้านกายมาจริงพี่เอกไปบ้านกายมา
อ่ะไหนๆพี่เอกพูดออกมาแล้วพี่เอกมาฮิวผมจริงเพราะมันขึ้นฮิวแต่ผมไม่มีใช่ผมเมื่อคืนอ่ะ
แต่พี่เอฟเป็นสีเขียวนะ
หมดกายหมดกาย
ทุกคนเห็นนะอันเนี้ย
ถอนโหวตเลยถอนโหวตถอนโหวตก่อนเฮ้ย
อาจจะหัวกันก็ได้สองคนเนี้ย
พี่เอกเหรอ
เฮ้ยไม่ผมเห็นจริง
เอฟเลย
ผมเห็นพี่เอกไปบ้านกาย
ตื่นมาเมาขี้ตาอยู่เนี่ย
แต่นี่คนตายแล้วมันเห็นแล้วนะ
skip ขอร้อง skip
โลแดงของจริง
ไม่น้องพี
คนชุบกายกัน
น้องพีเห็นอะไรน้องพีเห็นว่าอะไรนะ
เห็น tracker แดงกับไอ้อะไร lookout เขียว
อ้าวไหนหมอไหนไม่เห็นมีหมอสักอัน
น้องพีมันหลอน
ไม่แต่ผมตรงกับพี่เอฟนะพี่เอฟของจริง
ไม่
โดยพี่เอฟ
ไม่จริงกูไปหากายมาเมื่อคืนกายก็เห็นว่ากูไป
จริงพี่เอกมาจริงแล้วก็ผมสแกนพี่เบิร์ดมีโล
กายพี่อ่ะไปส่องบ้านน้องก้ามาเมื่อคืนนี่
โอ้พี่เบส
เพราะว่าอีกอันหนึ่งก็เป็นรูปลูกตาโอเค
ไอ้ skip เลยขอร้องเดี๋ยวกูโดน skip กูก่อน
เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น
น้องก้าก็ไม่ได้ไปไหนนะ
พี่เอฟจะไม่ตายอย่างศูนย์เปล่าพี่
ร้องแล้ว skip เลยพี่เอกเป็นคน
ไม่อันนี้
แล้วพี่เอฟเป็นคนไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ถ้าพี่เป็นหมอจริงงั้นแพทจะไปต่อเลยนะถ้าพี่
ให้หนูไปต่อเลย
โอเคไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดน
แพทน่าสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้ มาอีกพี่มาอีกมาอีก
ถ้าพี่เอกเป็นฮิวกายจะไม่ตายเว้ยแล้วเราต้องฆ่าคนชุบทุกคน
ไม่ฆ่าหมอทำไม
นู่นเหรอพี่เจมเหรอ ลูกเอา
ลูกเอาอันนี้พี่เจมพูดไปว่าเป็นเรื่องจริงพี่เอกเป็นหมอ
ไหนหมอ
แฮกเกอร์
ไหนหมอ
ใครมาฮิวกูวะทั้งนั้น
หลอนแล้วไอ้กาย
กายหลอนชัวร์ 100%
100% แล้วกูนี่แหละบ้า
เฮ้ยแต่เมื่อคืนน่ะกายอ่ะไปบ้านแพตตี้
คือผมพยายามใช้โลตัวเองให้เกิดประโยชน์
อันนี้
แต่มึงเป็นบ้าใช่ไหม
สรุปกูแค่เป็นบ้าเฉยๆกูไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ผมเชื่อ
เก็บกูไว้ลุมโบสได้นะเพื่อนอันนี้เจรจา
พี่เบสน่าจะเป็นคนที่เป็นโลสีแดงผมบอกแค่นี้
ไม่ใช่
เมื่อคืน
มันออกเลยทีนี้
เมื่อคืนผมไปบ้านพี่โปเต้มา
เป็นยังไง
พี่โปเต้ไม่อยู่
พี่ไปไหนพี่ถามแค่นี้
พี่ไปบ้าน
ได้ไม่ไกลหรอกไอ้บ้านข้าง
ไอ้ก้ามันหลอนพี่จะบอกเลยว่านะโลพี่เนี่ยตรงๆเลยนะไปไหนไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยโลเนี้ยแม่งโคตรจะมันเลยพี่บอกแค่นี้
แพตตี้กูถามมึง
อย่างน้อย
คำเดียว
ได้แล้วว่า
มึงเป็นสีเขียวถูกไหม
กูอ่ะเขียวแต่กูอ่ะสติดีไหมกูก็ไม่รู้เว้ยแต่มันถ้าแบบสองคนเนี้ยสติดีไปแบบสติไม่ดีแล้วก็คือน้องพีกับกายใช่ป่ะก็จะไม่มีแล้วนะ
มึงต้องเป็นคนสติดีแล้วถ้างั้นกูถามอีกหนึ่งคำถามโลมึงใช้ได้ครั้งเดียวถูกไหม
ใช่
ถ้างั้น
ผมไหวคนที่ผมสงโสด
แต่เดี๋ยวนะทำไมกูถึงเดาไปโลนั้นวะในเมื่อกูก็สงสัยว่าตัวเองเป็นบ้าอยู่หรือกูเป็นบ้าจริงหรือเปล่าวะกูไม่แน่ใจ
ตอนนี้ข้อมูลจากกายคือค่อนข้างเมา
มันไม่รู้เลยอ่ะ
จริงผมรู้แล้ว
พี่เบิร์ดน่าจะบอกคนได้ดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวน้องพีส่องโลพี่เอกแล้วพี่เอกเป็น tracker จริงไม่ใช่หรอน้องพีก็อาจจะไม่ใช่ป้าถ้างั้นอ่ะ
ของจริงกูของจริงแบบว่า initiator ของจริง
น้องกายน่าจะบริสุทธิ์
อยากโดน
ก้ามันเมาเฮ้ยอย่าเพิ่งโหวตพี่อันนี้ของจริงก้ามันเมาจริงกูอยู่บ้านทั้งคืนเลยเมื่อกี้
เอ้ยเหลือคนสุดท้ายยังไม่โหวตต้องโหวตนะ
อันนี้บ้านผม2ติ๊กแล้วนะ
ผมอะบริสุทธิ์
เอ้า
ไปไหนไม่ได้
ไอ้เต้มันก็อยู่บ้านได้อย่างเดียว
เดี๋ยวคนที่ช่วยกาย
อย่างเดียวบอก
กำ
อ๋อเออว่ะ
เนี่ยเป็นค่ำคืนสุดท้ายฉันขอบอกลาพวกนายเหล่าแมวเหมียวที่น่ารักของฉัน ไว้เจอกันไปสมบัติของฉันน่ะไปเอาได้แล้ว ฉันเอาไว้ที่แคราย
เงียบปากจะตายแน่
เปิดหนังเบาๆหน่อยจะนอน
โทษโทษโทษ
ต้องลุ้นให้พี่เบสฆ่าอีกคนหนึ่งอะ แล้วพี่เบสไม่ฆ่า ไม่น้องการน้องพี เอา investigator ของจริงไอพี่ของจริง
ไอพีไม่ได้บ้า
เฮ้ยอย่างนั้นต้องจดแล้ว อันนี้ blamer ตัวจริง
เจ้านายก็แดงหายไปแล้วหนึ่งเอ้าเดี๋ยวแล้วใครฆ่าวะ
ไม่เดี๋ยวนะแล้ว role แดงฆ่ากันเองอะนะ
ไม่ใช่คืองี้แปลว่ากล้าฆ่าพี่เอก 100% เลยเพราะว่าถ้า blamer ฆ่ามันจะทำให้โผล่เป็น role แดงแปลว่าพี่เอกอาจจะเป็นหมอจริงๆเพราะหลังจากพี่เอกตายไม่มีหมอไปบ้านใครเลยถูกปะ
แล้ว role แดงฆ่า role แดงกันเองทำไมอะ
แดงว่าเอกโดนป้ายสี
ใช่
นี่ไงน้องก้าเป็น blamer ไปฆ่าพี่เอกแต่ก้ามันตายได้ไงอะ
ใช่อันนี้ที่สงสัยว่าทำไมก้าถึงตายหรือว่าเดี๋ยวเรายังมี role เดี๋ยว role สีฟ้ามันก็มีอันเดียวมันก็คือมีแค่ survivor ป่ะ
อ๋อสีเดียวเอ้ยแต่เรายังไม่มีอันโนนนี่
ไม่มีพี่เราไม่มีอันโนนแต่แล้วสีฟ้าคือมีพี่โปเต้คนเดียว
ใช่ซึ่งสีฟ้าไปแล้วตอนนั้นมันก็ไม่มีไอ role hunter แล้วไอ role
เรากล้าตายได้ไงอ่ะ
ปริศนาธรรมเฮี้ยๆกล้าอาจจะกัดลิ้นหรือว่าลื่นในบ้านตัวเอง
เอ๊ะแต่กระบองก็แดงได้นะมีใครกระบองปะ
เหมือนจะไม่เห็นใครพูดนะวันเนี้ย
ไม่มีใครโดนเล็กเลย
รายงานสถานการณ์เมื่อคืนนี้ก็คือผมเจอไซเนสเตอร์เนี่ยเดินมาที่บ้านพลืนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่
เดินไปดูเฉย
คือเพราะว่าอันนี้ทุกคนรู้กันแล้วถูกป่ะผมแม่งเป็นแค่คนบ้าคนหนึ่งที่แบบแอะแอะไปเรื่อยแบบแอะแอะ
อ๋อเออว่ะ
ซึ่งผมไม่มีพิษมีภัยกับใครแล้วผมเป็นสีเขียวอันนี้คือที่ผมมองจอผมไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบมีซ่อนสีข้างในไหมอันนี้ผมบ้าไงผมไม่ทราบแต่ว่า
ไม่มีซ่อนสี
ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะผมเชื่อคือผมจะสงสัยใครวะในเมื่อแพทก็ไล่จับคนไม่ดีที่เบิร์ดแท็กจริงๆด้วยอ่ะ
สงสัยพี่เหอะกายถ้าพูดขนาดนี้แล้ว
เอาโอเคโอเคจัดไป ผมพยายามแบบว่า หาเหตุผลให้ตัวเองไม่กดโหวตพี่อยู่แต่ผมหาไม่เจอ
ปกป้องตัวเองแล้วกัน
ผมเป็นอ้าวแล้วทำไมพี่เบสไม่โอ้เชิต
หนูให้พี่เบสไปจัดการกายแล้วกันมันน่าจะสมควรแล้วล่ะถึงแก่เวลาหนูแบบให้เลยเสิร์ฟให้เสิร์ฟให้อันนี้คือเสิร์ฟให้นะคือพี่ต้องมุ่งไปแล้วล่ะคือถ้าตามแผนพี่เบสรู้งาน พี่เบสก็จะไปทืบกายนะคะ ไม่ทืบด้วย
โอเคพี่เองกายพี่เองแหละ
ลุกเอา
เป็นพี่เองแหละ
ใช่เหรอ
พี่พัง
มันจะมีเหตุผลอะไรให้พี่เบสทำแบบนั้นปะ
เป็นไรไม่ต้องปลอบใจ
แพท กูถามมึงอย่างสัตว์จริงอีกครั้งหนึ่งมึงไม่ใช่ blamer ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ใช่
เออว่ะเพราะถ้ามึงเป็น blamer ถ้ามึงไปฆ่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็ต้องเป็น role แดงถูกไหม
เออ
ไม่แล้วคำถามคือแล้ว blamer ตายได้ไงอะก้า
กูก็งงเนี่ยกูนั่งงงอยู่เนี่ย
ก็คือ blamer เป็น role ฟ้าหรือเปล่าก็เลยต้อง
ไม่พี่ role ฟ้าคือ เกาะไปแล้วคือพี่โปเต้
ตายไปแล้ว
ใช่
แล้วมันจะมีใครฆ่าได้อีกทั้งนั้นอะงงสัสๆ
เกมมัน bug ปะวะมัน bug ปะมันมีแมลงอยู่ข้างบน
แต่กายสารภาพมาซะว่ากายอะไปไหนมาเมื่อคืน
ผมไปบ้านพี่อีกครั้งหนึ่งผมไปดูว่ามีเหล้าบวยปะ
เฮ้ยกูถึงว่าทางเดินมันยาวเชีย
เอาไงดีวะแก๊งลูกมะกอกอย่างเรา
มันก็ต้องโหวตแล้วปะ
อ่ะสารภาพกันคนละหนึ่งเรื่องดีกว่า
พี่เป็น tracker อะ
เชียร์แล้วตรงด้วยโอเค
ไปเลยพี่ไป
สรุปมันมี invest ได้2คนเหรอเนี่ย invest แท้
สามารถมีได้
แล้วกูก็ panic ว่าเอ้าทำไมกูโดนโหวต ไหน ฮัลโหล
ไม่เป็นไรพี่กาย
เพราะว่ามัน
ของจริงโรเบเมอร์นี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบ
มันโหดมากอ่ะ
โหดจริงว่ะ
ไม่คือเหมือนน้องแพทมา blame พี่ตั้งแต่แรกแล้วถูกปะ
ถูก blame ก้าคนแรกแล้วก็ blame พี่คนที่สอง
แล้วพอเอฟมาชี้แล้วเห็นกูเป็น tracker เป็นอะไรอีกโอ้โหจะบ้าตาย
ผมอะงงเพราะว่าผมถามแพทว่าแพทชี้ได้ใช่ไหมใช้ได้หนึ่งครั้งใช่ไหมแพทบอกใช่แล้วนี้แชทผมดันพิมพ์ว่าแพทชี้ไปแล้วเมื่อกี้ไอแชทเมื่อกี้แหละพวกแพทของจริงเลย
ไม่ใช่กายถามว่า ability ใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เราหมายถึงว่ารูปที่กายเห็นแพทอะคือมันเป็น snitch เว้ยกายก็เลยแบบ
investigate
ชี้ไปแล้ว
แล้วฆาตกรก็โหดเหี้ยมมากนะแม่งมาซ้ำศพรอบสองด้วย
อ๋อเหรอสองคนไปบ้านพี่เบิร์ด
เอ้าหนูอุตส่าห์ให้พี่เบสอะไปฆ่ากายเพราะว่าพี่กำลังตีกันอยู่
เอ้าพี่ไม่รู้ดูว่าเพื่อนจะซัดกัน
ไม่ หนูเสิร์ฟให้พี่เลย
ไอตอนที่แพทแบบ blame พี่เอกรัวๆผมแบบเชี่ยทำไมมันพูดถ่วงเวลาวะไอ้นี่เอาอีกแล้ว
ผมไปฮิวพี่เอกรัวๆเลยอะ
กล้ามึงเป็นบ้าเป็นหมอ
กล้าเป็น insane กล้า
เซนนี่มึงฮิวกูไม่ขึ้น
หมอพี่มันฮิวไม่ได้
มือหมอปลอมไม่มีใบประกอบ